ใจเย็น
ทำไมอ่ะหนูแค่ไม่เข้าใจอ่ะเพราะแค่สองคนนี้มายืนทุกคนก็หันมาลุมมากรีดการ์ดจิ๊บยืนอยู่ตั้งนานไม่มีใครกรีดจิ๊บสักคนน่ะ เมื่อกี้จิ๊บเต้นก็ไม่มีใครมอง
ใครจะกรีดการ์ดหน้าตาก็โอเคอยู่หรอกแต่ตอนเดินมันไม่ไหวอะดิ เมื่อกี้น้องไปดูอะไรดูน้องทำไมน้องของอีแนนเหรอ
ดูงาน
พี่หม่ำตามไม่ทันพี่แนนเขาคือใครเหรอคะ
ขายขนมปังเป็นเอ็กต้าอยู่ในระเบิดเถิดเทิง
แล้วทำไมพี่แนนกับพี่โหน่งเขาถึงแบบ
ไปอุดหนุนขนมปังเขาแล้วก็ไปเล่นในระเบิดเป็นเอ็กต้าเป็นนักแสดงสมทบ
อ๋ออยู่
จับเข้าไปดึงเข้าไปหลังฉากกดเขาซะงั้น
อ้าวคนเราซื้อขนมปังไม่กดดูเหรอว่ามีไส้หรือเปล่า
มึงไม่ได้กดขนมปังเหรอมึงกดนั่นน
เสียหายเลย
เสียหายเนี่ยไอ้แจ๊คก็เห็นว่ามีเมียน้อยที่สุพรรณไอ้แจ๊ค
น้องสาลี่น้องสาลี่
ใช่น้องสาลี่ใช่ใช่ใช่
สาลี่
ทำไมพี่รู้
เอาออกตัวไปเลยแจ๊คพูดความจริงชัดทีเถอะนะ
ไอ้แจ๊คเขาก็เล่นใกล้ๆไอ้นี่เล่นเหนือเลย
อ้าวไหนบอกพี่หม่ำเป็นคนรักลูกรักเมียไงคะ
มาหลายปีผ่านมาแล้วจิ๊บจิ๊บปกฉัดอ้าวแท่งปกปิดสบายดีเหรอ
จังหวะดี
ทางเขาแหละ
ไปเยอะเลย
ไม่ใช่
อุ้ย
ได้
แล้วพี่หนุ่มใส่ได้ไหมอ่ะ
เอาต้องเอามือเข้าไปด้วยห้ามเอามือออกมานะฮะเอาถือไว้ถือไว้นั่นแหละแล้วทีม
กูเห็นไอ้เนี่ยเมื่อกี้ถ้ากูเห็นมึงจะไม่ทันมึงจับขากูลงไปเลย ไอ้คอกูหักกูไม่ได้คิดหรอกพอกูตายมึงก็ไปขอโทษครับพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายนี่เอาไว้ป้องกันนั่นแหละเวลาชนกันนะฮะเดี๋ยวทีมฝ่ายตรงข้ามคนที่ไม่ได้เล่นนะครับนี่เราจะมีขนมปังเป็นขนมปังของน้องแนนนะครับ
จริงเหรอ
ขนมปังน้องแนน
นี่
พี่ซีเหมามาเลยเหรอเหมามาเลย
อันนี้เป็นสปอนเซอร์จากน้องแนน คิดถึงพี่โหน่งมากก็เลยเอามานี่ขนมปังน้องแนนเลย
พี่โหน่งพี่โหน่งไหนๆก็ลองกดดูหน่อยแล้วกันได้ไหมคะ
ขนมปังแนนฟูฟ่อง นิ่มเชียว
ไอ้เท่งมึงอย่าพลาด
ผมพลาดแล้ว โอ้ยโหน่ง
ก่อนโยนนะเอาเนี่ย
ลองดูชิ้นเลยไหมมันจะน่ารักยังไงแซมมานี่ที่แซม
ไอ้คนนึงด้วยไหมสองคนเลย
แซมแซมน้องแซม
แซม
แซม
ไอ้อยู่มอะไรนะเนี่ย
ม.6 ครับ
ม.6 เหรอนี่มึงเข้าปีหนึ่งมหาลัยมึงต้องไปแบบนี้
กลิ้งเอา
โอ้ยกูมาเลย
เอาน้องแซมลองดูครับ
แซม
แซมลองดูลูก น้องแซมครับ น้องแซมครับ เดี๋ยวน้องแซมเนี่ยรับขนมปังจากพี่เท่งนะครับ รับขนมปังจากพี่เท่งนะครับ พี่เท่งลองดู
แซม
ลองเลย
นะแซม
แยมมันจะต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็แม้มันก็ไม่ติดไงจิ๊บ
ลองดูนะ
แซมระวัง
หน้าไม่ดีแล้ว
ประมาณนี้นะ
ครับพี่
โยนยากมันติด
แซม
ต้องให้ติดต้องให้ติด
คุณ
ต้องให้ติดเหรอ
เวลาโยนนะครับ อย่างนี้ถือไม่ได้คะแนน
ไม่ได้
แต่ถ้าอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้คะแนน
เดินไปหาพี่หม่ำเดินไปหาพี่หม่ำเลยลูก เอาปรบมือกับน้องแซมนะฮะ น่ารักมากเลย แซม
แซมไปเช็ดลูกไปเช็ด
แซมแซม